เรื่องสั้นไวรัสพระเจ้า กลางทะเลทรายในอียิปต์ทีมสำรวจโบราณคดีของสถาบันวิจัยพันธุศาสตร์ และประวัติศาสตร์ร่วมกันขุดพบห้องใต้ดินลับลึกลงไปหลายร้อยเมตรด้านในพวกเขาพบโลงศพหินที่ถูกปิดผนึกด้วยตราประทับโบราณที่ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อน แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของทุกคนไม่ใช่โลงศพหากแต่เป็นอักขระที่จารึกไว้รอบๆ อย่าปลุกมันขึ้นมา อย่าให้เลือดสัมผัสมัน มันไม่ใช่มนุษย์ มันเป็นสิ่งที่เหนือมนุษย์ ดร.วิลเลียมไครหัวหน้าทีมวิจัยไม่สนใจคำเตือนใดๆ เขาเชื่อว่านี่อาจเป็นการค้นพบที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เมื่อเปิดโลงออกพวกเขาพบร่างมัมมี่ของชายร่างสูงในชุดคลุมที่แตกต่างจากฟาโรห์หรือชนชั้นสูงทั่วไป แต่สิ่งที่น่าขนลุกกว่าคือร่างกายของมัมมี่ไม่แห้งกรอบเหมือนศพทั่วไปมันยังคงสมบูรณ์เหมือนเพิ่งตายไปเมื่อวาน และเมื่อหนึ่งในนักวิจัยบังเอิญกรีดินวดิว และหยดเลือดลงบนร่างนั้นเนื้อหนังของมันก็เริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ มัมมี่ถูกส่งกลับไปยังศูนย์วิจัยเพื่อทำการวิเคราะห์อย่างละเอียด เมื่อทำการสแกน DNA ทีมวิทยาศาสตร์พบว่ามันมีโครงสร้างพันธุกรรมที่สมบูรณ์แบบไม่มีการกลายพันธุ์ไม่มีโรคไม่มีข้อบกพร่องใดๆมันเป็น DNA ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนราวกับมันถูกสร้างขึ้นให้สมบูรณ์แบบโดยเจตนา บางทีนี่อาจเป็นมนุษย์ยุคโบราณที่วิวัฒนาการไปไกลกว่าที่เราคิด ดร.โครกล่าว พวกเขาตัดสินใจเพาะเซลล์ของมันขึ้นมาในห้องทดลองและพบว่าเซลล์ของมันมีอัตราการเติบโตที่รวดเร็วผิดปกติไม่เพียงแค่นั้นมันสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ราวกับมีสติปัญญาของตัวเอง และเมื่อเซลล์ทดลองเริ่มแพร่กระจายผิดปกตินักวิจัยบางคนเริ่มล้มป่วยมีอาการแปลกๆผิวหนังเริ่มเปล่งแสงดวงตาเริ่มเรืองรองและพวกเขาเริ่มพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ผ่านไป1 สัปดาห์ผู้ติดเชื้อรายแรกเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างสมบูรณ์ ดร.เอลิซาเบธหนึ่งในหัวหน้าผู้ช่วยของใครไม่มีชีพจรแต่เธอยังมีชีวิตอยู่เธอสามารถเคลื่อนไหวพูดและดูเหมือนจะมีพลังที่เหนือมนุษย์ฉันเห็นทุกสิ่ง ฉันจำได้แล้วเธอพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเธอ เธอเริ่มพูดถึงความทรงจำที่ไม่มีใครรู้บอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์ในยุคที่ไม่มีบันทึกประวัติศาสตร์ก่อนอารยธรรมก่อนมนุษย์มีพวกเราอยู่ก่อนหน้า พวกเรา ดร.โครถามเอลิซาเบธยิ้มมุมปากก่อนที่เธอจะลอยขึ้นเหนือพื้น ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีทอง และนั่นคือตอนที่พวกเขารู้ว่าไวรัสนี้ไม่ได้ทำให้มนุษย์ตายแต่มันกำลังคืนชีพให้สิ่งที่เคยเป็นมาก่อน ในเวลาไม่นานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นมีพลังที่ไม่มีมนุษย์คนไหนควรมีและที่สำคัญที่สุด พวกเขาเริ่มมีแนวคิดบางอย่างร่วมกัน เราต้องสร้างโลกขึ้นมาใหม่ มันคือความคิดของพระเจ้าพระเจ้าที่เคยถูกกักขังไว้พระเจ้าที่มี DNA สมบูรณ์แบบพระเจ้าที่มนุษย์ยุคแรกหวาดกลัวจนต้องปิดผนึกมันไว้ตลอดกาล ดร.โครรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่โรคระบาดแต่มันคือการคืนชีพของสายพันธุ์ที่มนุษย์ไม่อาจรับมือได้ ในคืนสุดท้ายของศูนย์วิจัย ดร.โครตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาปลดปล่อยสารพิษชีวภาพลงในอาคารฆ่าทุกคนรวมถึงตัวเขาเอง แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขา คุณคิดว่าคุณหยุดเราได้เหรอ เงาร่างหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาดวงตาสีทองเปล่งประกาย เราอยู่มานานกว่ามนุษย์ และเราจะอยู่ต่อไป หลายปีต่อมาบันทึกการทดลองทั้งหมดถูกเก็บเป็นความลับของรัฐบาลไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แต่บางคนเริ่มมีข่าวลือถึงมนุษย์เหนือมนุษย์ที่แฝงตัวอยู่ในสังคม พวกเขาไม่ได้กลัวมนุษย์ แต่พวกเขากำลังรอเวลา และวันหนึ่ง เมื่อมนุษย์อ่อนแอที่สุดพวกเขาจะกลับมา เพราะมนุษย์ไม่ใช่เผ่าพันธุ์แรกของโลก และจะไม่มีวันเป็นเผ่าพันธุ์สุดท้าย